ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทานส้มตำกันนะคะ เป็นร้านส้มตำปากเปิดนะคะ อยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้แบบอยากกินอะไรแบบแซ่บๆนะคะ เราก็เลยจะไปทานส้มตำร้านนี้กันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปกินส้มตำปากเปิดกันนะคะ อีกสามร้อยเมตรนะคะ แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านส้มตำปากเปิดนะคะ นะคะบริเวณร้านของเขา เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งโซนนี้ดีกว่า ก็นั่งโซนนี้ นี่นะคะ ร่มรื่นดีนะคะ นี่ค่ะ เขาก็มีให้นั่งสองฝั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นฝั่งเป็นแบบซุ้มๆนะคะ แต่วันนี้เราไปนั่งโซนฝั่งนู้นดีกว่านะคะ ที่ฝั่งนี้จะไม่ได้มีพัดลมนะคะ นี่นะคะ
ถั่ว
เมนูของร้านของเขา เขามีส้มตำหลากหลายส้มตำเลยนะคะ นะคะ แล้วก็มีเป็นพวกเมนูหลากหลายเลย เป็นทั้งอาหารนะคะ
ใช่
ค่ะ ส้มตำก็มีสารพัดตำเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งอาหารจานเดียวด้วยนะคะ แล้วก็มีส้มตำนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ ก็แนะนำแล้วดูร้านเขา เมนูเยอะมากนะคะ อาหารจานเดียวอาหารตามสั่งก็มีนะคะ อันนี้มาแล้วนะคะ วันนี้ป้านุ้ยสั่งเป็นส้มตำนะคะ เป็นตำน้ำปลานะคะ เป็นตำน้ำปลากุ้งสดนะคะ กลิ่นหอมมาแล้วค่ะ รสชาติแบบว่ารสจัดเลยนะคะ อืม นะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ กินส้มตำกันนะคะ เมื่อกี้ป้านุ้ยก็ชิมไปแล้วคำหนึ่ง เมื่อกี้เราสั่งรสจัดนะคะ ส้มตำ รสจัดนี่คือปากเปิดจริง อืม จัดจ้านสมใจมาก เมื่อกี้เขาก็แนะนำปลาร้านะคะ หืม สดชื่นมากเลยอะ แซ่บมาก แล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนู อ่า ข้าวผัดทะเลนะคะ อันนี้สั่งมาเป็นจานเล็กนะคะ คือตอนแรกว่าจะสั่งกะเพราหมูกรอบ แต่กะเพรานะคะ เมนูกะเพราจะไม่มีขายในวันอาทิตย์นะคะ อืม อันนี้เป็นเมี่ยงปลาเผานะคะ ปลาตัวใหญ่มากเลย แล้วก็เสิร์ฟมาในรูปแบบจานรูปปลาเลยนะคะ แล้วเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสองแบบนะคะ เป็นแบบหวานกับแบบน้ำจิ้มเผ็ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้ผักของเขานะคะ ก็เสิร์ฟมาพร้อมผัก แล้วก็ขนมจีนด้วยนะคะ อันนี้เป็นเมี่ยงปลาเผา อันนี้ก็จะเป็นปลานิลนะคะ ตัวโตเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ กินปลาเผากันดีกว่า ค่ะ แล้วก็น้ำจิ้ม เอาแบบเผ็ดเปรี้ยวๆ <coughs> โห เผ็ดมากอะ โอ้ย เผ็ดมากเลยนะคะ หมดค่าใช้จ่ายเมื่อกี้นะคะ ก็คือ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็คือมีปลาเผา ชุดเมี่ยงปลาเผาอะค่ะ ก็คือ สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็ส้มตำนะคะ ตำที่เป็นตำกุ้งสดอะค่ะ หนึ่งร้อย แล้วก็จะมีข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดทะเล เจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ ก็เป็นราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เผ็ดจนปากแดงไปหมดเลยนะคะ เผ็ดจนกินไม่ไหวเลย เพราะเมื่อกี้สั่งเป็นแบบรสจัดนะคะ สมราคา แล้วก็สมที่เขาบอกเลยว่าเป็นส้มตำปากเปิดนะคะ เดี๋ยวถ้าป้านุ้ยไปที่ไหนต่อนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปนะคะ ก็คือยังไงวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ป้านุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ